ใช้งานโยน สุดยอด สนมอย่างใจบ้าน
ปั๊มสูบน้ำสีเทาเพลาสายอ่อน
โอ้ยท่อหนักหนักจังทั้งใหญ่ทั้งยาว ทำคนเดียว ทำคนเดียวยากจังแบกบ่ไหว เมียก็ท้องแก่ทำคนเดียวบ่ได้ จะเรียกเพื่อนมาช่วยก็กลัวเสียแล้วจะเลี้ยงข้าวก็เพิ่งหว่านข้าว บ่มีข้าวให้มันกิน กูต้องแบกเองอีก
ใช้ปั๊มอานา คอนด้าสิพี่
อนาคอนด้า
ปั๊มอะไรนะพี่
ปั๊มอนาคอนด้า ปั๊มอนาคอนด้าร้านเจโหด
ใช้เครื่องตัวเดิมได้ไหม
ได้ครับ
ใช้ได้ไหม
ได้ครับ
แค่นี้ ประกอบแค่นี้
แค่นี้แหละมาดูกันว่าน้ำจะแรงไหม
ปั๊มอนาคอนด้า
ปั๊มอนาคอนด้า
หน้าแปด
หน้าแปด
เพลาสิบเมตร
เพลาสิบเมตร
แค่นี้
สตาร์ทเลยครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
เยี่ยม
ขอภาษาเขมรนะสุดยอด
เจ๊บานเฮ้ย
น้ำแรงไหม
แรงแรง
น้ำแรงไหม
แรงแรง แรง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 
น้ำแรงไหม
แรงครับแรง
ขอภาษาเขมรสิ สุดยอด
สุดยอด เสร็จแล้ว แค่นี้กลับบ้านได้ แค่นี้ ใช้งานโยน สุดยอด สนมอย่างใจบ้าน